สวัสดีครับ
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ขออนุญาตสรุปผลการประชุมศรส.ประจำวันจันทร์ที่ 17 มีนาคม 2557 ซึ่งมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ในฐานะผู้อำนวยการศรส.ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม โดยคุณธาริศ เพ็งดิษฐ์ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในฐานะกรรมการศรส.จะเป็นผู้แถลงผลการประชุม และพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญจะเป็นผู้แปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ศูนย์รักษาความสงบหรือศรส.มีผลการประชุมสมควรแจ้งพี่น้องประชาชนทราบดังนี้ครับเรื่องที่ 1ที่ประชุมศรส.เห็นชอบให้เสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 18 มีนาคม 2557 คือวันพรุ่งนี้ ให้ประกาศใช้พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพ.ศ. 2551 ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล แทนพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์ด้านการชุมนุมต่อต้านทั้งของกลุ่มกปปส.และกลุ่มอื่นๆตลอดจนเหตุร้ายแรงต่างๆได้ลดระดับลงมากแล้วอีกทั้งจะเป็นผลดีต่อภาพลักษณ์ของประเทศทั้งในเชิงการลงทุนธุรกิจและการท่องเที่ยวรวมถึงการดำรงชีพและการทำมาหากินของประชาชนโดยส่วนรวมซึ่งการลดระดับมาใช้พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนั้นจะมีผลทันทีที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในวันพรุ่งนี้ อันหนึ่งสำหรับการจัดโครงสร้างเพื่อการบริหารจัดการและการสนธิกำลังของหน่วยงานต่างๆอันได้แก่ตำรวจทหารและพลเรือนนั้นจะมีโครงสร้างทำนองเดียวกับศรส.และจะใช้สถานที่ตั้งณกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดถนนวิภาวดีรังสิตเช่นเดิม เรื่องที่ 2ตามที่ศรส.ได้แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อกำหนดแนวทางการช่วยเหลือประชาชนและธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมปิดกรุงเทพมหานครของกปปส.เพื่อทำหน้าที่กำหนดแนวทางในการช่วยเหลือประชาชนและธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนั้นศรส.ได้รับแจ้งว่าคณะทำงานที่มีเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นประธานได้ประชุมหารือจนได้แนวทางในการช่วยเหลือประชาชนและธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแล้ว และคาดว่าในวันพรุ่งนี้จะแจ้งผลดังกล่าวกลับมายังศรส.ซึ่งศรส.จะได้พิจารณาแนวทางดังกล่าวและดำเนินการเสนอให้คณะรัฐมนตรีแจ้งหรือสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับไปดำเนินการให้การช่วยเหลือประชาชนธุรกิจขนาดกลางและธุรกิจขนาดย่อมโดยเร่งด่วนต่อไป เรื่องที่ 3 ศรส.ได้รับรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติณวันที่ 17 มีนาคม 2557 คือวันนี้ว่า คดีที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งอันเกิดขึ้นจากการกระทำของแกนนำกปปส.กับพวกเมื่อครั้งการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมามีดังนี้ 1. คดีที่กปปส.ขัดขวางการเลือกตั้งทั่วประเทศรวมจำนวน 194 คดี เป็นคดีที่เกิดในกรุงเทพมหานคร 51 คดีและต่างจังหวัด 143 คดี 2. คดีที่กกต.จงใจละทิ้งไม่จัดการเลือกตั้งมีทั้งสิ้น 177 คดีเป็นที่เกิดในกรุงเทพมหานคร 66 คดีและเกิดในต่างจังหวัด 111 คดี รวมคดีที่เกี่ยวกับการกระทำผิดต่อกฎหมายเลือกตั้งทั้งสิ้น 371 คดีโดยศาลได้ออกหมายจับให้รวมทั้งสิ้น 192 คนได้ตัวมาสอบสวนแล้ว 134 คน ทั้งนี้เฉพาะเจ้าหน้าที่กกต.จงใจละทิ้งไม่จัดการเลือกตั้งมีจำนวนมากถึง 1,580 คน อันหนึ่งศรส.ขอย้ำเตือนว่าโทษเกี่ยวข้องกับการขัดขวางการเลือกตั้งเป็นความผิดอุกฉกรรจ์มีทั้งโทษจำคุกและโทษปรับรวมถึงตัดสิทธิเลือกตั้งเป็นเวลา 5 ปีด้วยทั้งนี้ศรส.จะติดตามกำชับการดำเนินคดีอย่างใกล้ชิดเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายเป็นไปโดยเคร่งครัดและป้องปรามไม่ให้เกิดการกระทำผิดซ้ำอีกในการเลือกตั้งที่จะมาถึงในอนาคต เรื่องสุดท้ายครับตามที่ปรากฏเป็นข่าวว่ากลุ่มกปปส.ได้มีการจัดอบรมกาดกปปส.เป็นจำนวนมากถึง 2,500 กว่าคน ที่บริเวณการชุมนุมสวนลุมพินีนั้นศรส.มีความห่วงใยต่อเรื่องดังกล่าวเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากการฝึกอบรมกาดเป็นจำนวนมากเช่นนี้อาจเป็นการสนับสนุนให้มีการใช้ความรุนแรงมากขึ้น ซึ่งเท่าที่ผ่านมาก็ปรากฏให้เห็นถึงการใช้ความรุนแรงและใช้อาวุธในหมู่กาดของกปปส.อยู่เป็นระยะ นอกจากนี้การจัดฝึกอบรมกาดดังกล่าวยังมีลักษณะเป็นการจัดตั้งกองกำลังขึ้นอย่างชัดเจนโดยไม่ชอบโดยกฎหมายและการดำเนินการเช่นนี้ไม่อาจได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานที่รักษากฎหมายได้จึงเป็นการกระทำที่ตรงกันข้ามกับที่นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำกปปส.พูดอยู่เสมอว่าเป็นการชุมนุมที่สงบปราศจากความรุนแรงซึ่งศรส.เกรงว่าจะทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งบานปลายมากขึ้นศรส.จึงขอเรียกร้องทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกปปส.กลุ่มนปช.และกลุ่มอื่นงดเว้นไม่กระทำการในลักษณะดังกล่าวเพราะจะทำให้สถานการณ์มีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นและก่อเหตุร้ายโดยขอให้คำนึงถึงความสงบเรียบร้อยและประโยชน์ของสังคมโดยส่วนรวมเป็นสำคัญครับจึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกัน
Ladies and gentlemen, I would like to bring your attention some updates from today's CMPO meeting. The CMPO will tomorrow seek an approval from the Cabinet to invoke the Internal Security Act 2008, or the ISA, to replace the expiring emergency decree. This follows the improving political tension and control situation, and the application of the ISA will be effective upon the Cabinet's approval, which will lift up the country's image in all dimensions. And the next point, I'd like to inform the public concerned the CMPO's working group to set up guidance to provide assistance for general public and small and medium-sized enterprises affected by the PDRC protest. The working group, chaired by the Secretary General of the Office of National Economic and Social Development Board, will later submit the guidance to the CMPO today. It's expected that assistance will later be provided in due course. And Royal Thai Police today reported that 371 cases involving all kinds of violation of election law has been brought to the authority, of which 194 cases involve obstruction of the election, and 171 cases involve 1,580 election officials who failed to perform their duties. And the court also issued arrest warrants for 192 persons, of which 134 persons have been brought to justice. And CMPO wishes to inform the public that obstruction of the election is a serious offense with punishment including fine, imprisonment, and 5-year political right ban. And finally, the CMPO wishes to express our concern over the security issues that some 2,500 security guards were trained to provide security for the protesters at Lumpini Park. This particular security guard training is not only against the law, but also worsen conflicts amongst groups of people. The CMPO wishes to take this opportunity to request all parties not to do any actions that may worsen political tension. And that wraps up today's CMPO meeting. And the press conference will resume again by 1 p.m. tomorrow. Until next time, goodbye.
ศรส.จะมีการประชุมและแถลงข่าวให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่ง ในเวลา 13 นาฬิกาสำหรับวันนี้ขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ